เต็มจอ นี่นะครับสวนลุงขวัญอินทผลัมบ้านแพ้วครับผม นี่ไปเลย ต้นเนี้ยสวยสุดลูกใหญ่ โอ้ยลงรูแล้วลงรูแล้ว ทำไมเหรอเดินหน้าดิ
ก็เดินหน้า
เออ
ก็กระดก
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ลูกใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สุกไม่พร้อมกัน
นี่สะพานรุ้ง
นี่สะพานสายรุ้งนะฮะข้างในจะมีจุดถ่ายรูปอีก9จุด เราไปถ่ายมาแล้วเราก็เลยมาเจอสะพานสายรุ้ง โอ้ยังออกใช้เวลาอีกเยอะอยู่ จะมีอีกสวนหนึ่งอันนี้เราเที่ยวอีกสวนหนึ่ง นะครับ งดสัมผัสผลไม้แล้วครับเนี่ยเขาบอกงดสัมผัสผลไม้แล้วครับ อย่าเด็ดหนูนะอย่าเด็ดหนูนะเขาบอก อย่าเด็ดหนูนะอย่าเด็ดหนูนะ อย่าเด็ดหนูนะอย่าเด็ดหนูนะ
อ่ะ
อย่าเด็ดหนูนะอย่าเด็ดหนูนะ เห็นไหมคะอันนี้มีคนเด็ดไปแล้วนะคะ โลละ800นะคะเนี่ยอันนี้โลละ800นี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอันนี้ หวานเจี๊ยบ อันนี้เขาไม่ได้เขียนว่าไม่ให้เด็ดนะเด็ดได้
<laughs>
<laughs> อันไหนที่เราเขียนว่าอย่าเด็ดก็ไม่เด็ดอันนั้นก็ให้ชิม <laughs> เอ้ยนี่นะครับ ลำบากนิดนึงวิวแชร์นี่อันนี้ยังดิบๆสุกๆอยู่นะเนี่ยเห็นปะ ยังอยู่ได้อีกเป็นเดือน นี่เราลงมาจากสะพานสายลุงแล้ว เราก็จะกลับไปซื้อแล้วอันนี้ก็อีกสวน อีกเนี่ย น่าจะเหมือนกันน่าจะใกล้สุกแต่ยังไม่มาก นะฮะ นี่ นี่นะครับ อันนี้ยังดิบๆอยู่ ยังไม่สุกมาก สุกไม่พร้อมกัน นะครับแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย